ใส่ไรแก๊ปอ่ะ หมาของแม่นหมาก่อนถือซอยเอามาอย่าง บ้านมึงเนี่ยดูดูครับดู เรื่องว่ะ เอา โอ้ยเนาะ ว่ามักจะเทียได้หมาเนี่ยเอา
ซอยหลันซอยหลันซอยหลันอ่า
ไอ้นี่ดิ
ซอยก่อนซอยก่อน
ซอยหลาน
ซอยหลาน
โอ้ยมานี่มานี่
เต็มขั้นรถกูมันมันมันกูนั่งเนี่ย
เอ้
มีแต่ของเขาเนี่ย
ที่มีแต่ของหมาวะ
เฮ้ย
ปาดซอยหลานมาสั่นเอามาลงไป
ไปลงไป
เออบักงามนี่
โอ้ยหอบมากมันมันหนาวจังเลย อีกตัวนึงเลย
อีกตัวหนึ่งก็ใส่มาไหม เอามานั่นเอามา
เออเอาไปเดี๋ยว
เอาไปแล้วจังเอา
อยู่นี่ลงเด้อ
โอ้ยไหนดูมองกล่องลูกออฟดูลูก โอ้ยหูแต่ว่าเอิญกันมาได้ปะ
เออหูยังก็พอตัวละ
ไปหาพอมันปะ กูคือจังอีเห็นหรอวะ